สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนิคมน้ำอูน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาววิไลรัตน์ โมกมูล ผอ.สกล.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่งผอ.สกล.อำเภอนิคมน้ำอูน ในทุกวันจันทร์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนิคมน้ำอูน เข้าแถวหน้าเสาธงเคารพธงชาติ ร่วมกันร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ บริเวณหน้าเสาธง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนิคมน้ำอูน เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววิไลรัตน์ โมกมูล ผอ.สกล.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่งผอ.สกล.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร จัดกิจกรรมโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูกศน.ตำบลจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าให้กับประชาชนที่สนใจ โดยมีนางพันประพรลาคองสมจิต ครูผู้ช่วยและนางชุติการชัยชมพู ครูอาสาสมัคร ดำเนินการนิเทศติดตามโครงการ ณ บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหนองบัว อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววิไลรัตน์ โมกมูล ผอ.สกล.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่งผอ.สกล.อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร จัดโครงการจัดกระบวนการศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนกุดบากพัฒนศึกษา โรงเรียนโพนงามศึกษา และสกล.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูและบุคลากรบรรณารักษ์จัดกิจกรรมโครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับอบต.สุวรรณคาม ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองปิงน้อย อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนิคมน้ำอูนเข้าร่วมงานวันครูอำเภอนิคมน้ำอูนครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนนิคมน้ำอูนเจริญวิทยา อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยบุคลากรนักศึกษา เข้าร่วมการแข่งขันสกรสกลนครเกมครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยพงษ์กองเสงเป็นประธานในพิธี นางสาววิรารัตน์ ม่วงมูล ผอ.สกร.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร.อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรนักศึกษาสกร.อำเภอนิคมน้ำอูน เข้าร่วมการแข่งขันสกรเกม กลุ่มสนม ครั้งที่ เจ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบไปด้วย สกรจังหวัดสกลนคร สกรจังหวัดนครพนม สกรจังหวัดมุกดาหาร เป็นต้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยพลกองเสนเป็นประธานกลุ่มสนม ในการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขัน ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้ครูผู้ช่วยและครูกศนตำบลนิคมน้ำอูน เข้าร่วมต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ารับรางวัล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และร่วมจัดนิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกับเครือข่าย ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองแคน หมู่ สอง ตำบลนิคมน้ำอูน อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววิรารัตน์ ม่วงมูล ผอ.สกร.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้ครูและบุคลากรบรรลักษ์สกร.อำเภอนิคมน้ำอูน จัดกิจกรรมโครงการชีวีปันสุขในยุคดิจิทัล ประจำภาคเรียน สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกร.อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร